วิดีโอนะ
เริ่มละ
ถ่ายเลย อันนี้โชคชัยใช่ไหม ปักธงชัยนะครับ มาเดี๋ยวจะเข้าเฟรมเลยนะ ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มวันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอปักธงชัยนะครับคันนี้เป็นพ่วงข้าง 2 in 1 นะครับ บรรทุกได้นะครับตอนนี้เป็นพ่วงข้างบรรทุกอยู่บรรทุกด้วยโดยสารด้วยขายของด้วยคุณจะขายอะไรก็แล้วแต่ขายได้หมดทุกอย่างนะครับ หวยก็ขายได้ขึ้นอยู่ว่าจะขายหรือเปล่านะครับ มาดู มาด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าพ่วงข้างตัวนี้เป็นพ่วงข้างโดยสาร VIP เป็นแบบไหนนะครับมาเลยตามมานะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะใส่เบาะตัวนี้ให้ก่อนนะครับเป็นเบาะนั่งเนาะ คือจะทำให้ลูกค้าดูด้วยรีวิวด้วยนะครับอันนี้เป็นเบาะนั่งตรงกลางนะครับใส่เข้าไปเนาะ เขาจะมีทางของเขาอยู่ปึ๊บเรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะเป็นเบาะนั่งตัว L แล้วนะครับก็สามารถขึ้นนั่งได้นะครับ สามารถขึ้นนั่งได้เนาะตัวนี้ นั่งได้นะครับ ถามว่าเบาะนั่งแบบนี้นะครับร่วงแน่นอนมีเบาะพิงหลังพิงข้างให้นะครับมาทีละขั้นตอน ตัวนี้นะครับ จะเป็นเบาะพิงหลังให้ลูกค้าเห็นไหมชัดไหม ชัดนะเป็นเบาะพิงหลังนะครับมาดู ผมใส่แล้วนะเบาะพิงหลังนะครับ สวมเข้าไปปุ๊บ ด้านหลังผมก็จะมีน็อตล็อกให้นะครับล็อกเข้าไปอันนี้ผมยังไม่ล็อกนะผมสวมไว้ก่อนนะครับอันนี้คือเบาะพิงหลังนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเผื่อต้องถอดให้ตัวทำตัวขายของให้ดูด้วย นะครับ เบาะพิงข้าง ผมก็มีให้ นะครับ ประมาณนี้ ติดน็อตเหรอ เบาะพิงข้างผมก็มีให้นะครับก็ มีน็อตล็อกให้เหมือนกันนะครับน็อตล็อกมีให้เนาะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ <coughs> 20,000 นะครับฟังไม่ผิดนะครับ 20,000 เลือกได้ทุกสีทุกลายนะครับ 20,000 นี้จะได้แค่กันสาดด้านข้างและด้านหลังนะครับแต่ราคาจะมีพุ่งขึ้นไปอีกขึ้นอยู่กับลูกค้าใช้งานนะครับ เสร็จแล้วนะครับเป็นพ่วงข้าง VIP นะครับ ขึ้นมานั่งเลย เห็นไหมฮะสามารถรับส่งนักเรียนได้นะครับ เด็กนักเรียนนะครับนั่งได้อยู่6คนนะครับถ้าผู้ใหญ่ก็ประมาณ5คนนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูพ่วงข้างขายของแล้วนะผมถอดไปให้เร็วเลย เบาะถอดได้นะครับ เบาะถอดได้ถอดได้ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ ผมขออนุญาตวางนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมต้องให้ลูกค้าช่วยยกนิดนึงนะครับ ถาดใหญ่ตัวเนี้ย แต่ต้องยก2คนนะครับ คุณพี่ ช่วยยืนฝั่งนี้ผมหน่อย ฝั่งรถเลย เดี๋ยวให้วิธีการใส่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวพี่จัดตรงนี้ผมหน่อยโอ้ ประคองไว้ครับ โอเค ยกไปเลย ยกขึ้นมาโอเค เดี๋ยวนะโอเค มีล็อกอีกไหมฮะ เห็นดูไหมเห็นลองไหม โอเค ปึ๊บ
เข้าแล้ว
ขายของแล้วนะครับ อันนี้เป็นพ่วงข้างขายของถาดใหญ่มาก ใหญ่ไหมครับ
ค่ะใหญ่มาก
จุใจเลยเห็นไหมฮะ นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้เนาะ มีให้อีกนะครับ คือตัวนี้ วางเข้าไป จุใจ ตัวนี้ ปรับสูงต่ำได้นะครับ ปรับสูงต่ำได้ อันนี้คือต่ำสุดนะครับ ลูกค้าจะใช้ปิ้งย่าง จะใช้เตาอินฟราเรดตรงนี้ก็ได้นะครับ จะปรับให้เข้ากันนี้ก็ได้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ อีกหนึ่งถาดนะครับ อีกหนึ่งถาด แบบว่าใหญ่เวอร์ อีกหนึ่งถาดนะครับ ตัวนี้ต้องใช้เบอร์17เนาะ เพราะว่าผมต้องการความแข็งแรง หนึ่งถาดตัวนี้ด้านข้างนะครับ ใส่เข้าไป เห็นนะ เห็นนะแม่
เห็น
ปั๊บโอ้โห สมบูรณ์แบบ ครับผมพ่วงข้างช่างตั้มสมบูรณ์แบบ มีกันสาดให้ ดูที่กันสาดเลย มีน็อตล็อกให้ ตัวนี้มีหางปลาให้ เข้าออกมา หลังคาสีดำนะครับ ผมจะบอกอะไรให้เลยนะ สีดำสีน้ำเงินเนี่ยไม่ร้อน ไม่สะท้อนแสงนะครับ คันนี้ติดตั้งกับคลิก 125i นะครับ เอาได้แรงได้อยู่ 125 นะครับ อ่ะมาดูกันสาด ร้อนด้วยแดดจัด นี่ฮะ กันสาด ด้านหลังมีให้อีก โยงมา คือผมต้องใช้วิดีโอยาวๆคลิปยาวๆครับ เพราะว่าช่างต้องลง YouTube ด้วยนะครับ ลง YouTube ด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางเลยนะครับ เนี่ยฮะไม่ร้อนเห็นไหมฮะ กันศาสตร์ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 80 นะครับ กว้างมากยาวมากนะครับ ตัวนี้ก็เมตร70เมตร70เมตร70ความกว้าง 80 ยาวมากนะครับ เสร็จนี่แหละฮะ สมบูรณ์แบบโอละเหยโอละเหย นะครับสมบูรณ์แบบมากเลย จะเก็บกลับบ้านแล้วนะ ขายของหมดแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกันศาสตร์ให้ดูก่อน ไปเรื่อยๆ จะเสียเวลานิดนึง จะให้คุณลูกค้าดูด้วย ว่าเก็บแบบไหน ดันเข้าพร้อมกัน แล้วก็หมุนครับ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ช่างจะไม่รีวิวให้แล้วนะ ดึงเข้าดึงออกเหนื่อยร้อน <laughs> แล้วก็ล็อกเนาะล็อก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 ไป อันนี้เป็นน็อตหางปลาให้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็น็อตหางปลาหมุนออก เสร็จปุ๊บดันเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุน หมุนเก็บเลยนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ เก็บกันศาสตร์นะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นานนะครับ หมุนล็อกเลยนะ ล็อกหางปลาให้ ปึ๊บ เสร็จปุ๊บเนี่ยถาดเนี้ยถ้าขี่ไปเนี่ยเกะกะแน่นอน เรามีวิธีเก็บให้นะครับ ดึงเขาออกมา เก็บเลย เรียบร้อย เห็นไหมฮะวิธีเก็บก็ขันน็อตซะ ปั๊บนี่ ขันน็อตเข้าไป ประมาณนี้ นะครับ ก็ อันนี้คือพ่วงข้างขายของพ่วงข้างช่างตั้มนะครับพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ เป็นพ่วง 3 in 1 นะครับ โดยสารด้วยขายของด้วยบรรทุกด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทาง Facebook ก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ TikTok ก็พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ YouTube ก็พ่วงข้างช่างตั้มนั่นแหละพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยเข้ามานะครับ จะใช้งานแบบไหนรูปแบบใดโทรมาคุยทักมาคุยนะครับ โทรมาคุยทักมาคุย เดี๋ยวช่างจะออกแบบให้จนกว่าลูกค้าจะพอใจนะครับ ไม่พอใจไปเรื่อยๆ ไปต่อไปต่อจนกว่าจะพอใจนะครับ เรื่องราคาค่อยคุยกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ ขอบคุณ ลูกค้า จังหวัดนครราชสีมาอำเภอ
ปักธงชัย
ปักธงชัยลืมเลย <laughs> อำเภอปักธงชัยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางนะครับผม สวัสดีครับ